เราไปลงเรือกันดีกว่าครับ
ลงได้เลยค่ะ
วันเดียวเที่ยวเกาะสีชัง ใช้ตังค์เท่าไหร่ต้องดู
ฮัลโหลเกาะสีชังจ่ายตังค์แล้วก็ตอน
ใช่ค่ะเย็นเอารถมาคืน
คืนคือ ไม่ต้องเติมน้ำมันอะไร
ไม่ต้องอ่ะน้ำมันหนูเติมให้พี่แล้ว
เช่ามอไซค์วนรอบเกาะไปหาจุดเช็คอินที่เขาว่าต้องมาให้ได้
อ๋อตรงนี้ทางลงถ้ำทะลุ
จุดถ่ายรูปสุดไวรัลที่ใครมาก็ต้องลงไป งานนี้ทูพีชต้องเข้า
สาวๆที่เอาเสื้อผ้ามานะเขามีให้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะเนี่ย
บอกเลยวันเดียวไม่พอ เพราะนี่คือเกาะสีชัง
น้าตึ๋ง
สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้น้าตึ๋งมาอยู่ที่เกาะลอยแล้วนะครับศรีราชาเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่เกาะสีชังนะครับดูซิว่าสูงวัยอย่างเราเนี่ยเอาไว้ง่ายจะไปได้สักกี่น้ำเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วข้ามไปเกาะสีชังกันน้าตึ๋งใช้เวลาวันนี้วันเดียวพอนะครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อย ออกเดินทางบ่อยๆ ไปตามรอยลายแทง ของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพง ยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน ตา
จุดจำหน่ายตั๋วอยู่ตรงนู้นครับ ข้ามสะพานมาซ้ายมือจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว หกสิบบาท สองคนจ้ะ
ร้อยยี่สิบค่ะ เก้าโมงนะคะ
เก้าโมงลงเรือตรงไหนอะครับ
เนี่ยค่ะเรือลำเนี้ยค่ะ
ระหว่างนี้เดินไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยค่ะเราออกเก้าโมงจ้ะ ต้องมาก่อนเก้าโมงนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ นี่ครับตั๋วเรือ หกสิบบาท เดี๋ยวรอลงเรือตรงนี้ครับ เขาไปกันลำนี้เลยใช่ไหมฮะ นี่กี่โมงแล้วนะถึงมันดู แปดโมงครึ่ง เราลองเดินเล่นก่อนก็ได้ครับ เป็นทิวลิบๆตรงนู้นนะครับคือเกาะสีชัง นี่ก็คงจะเป็นเรือที่เพิ่งกลับมาจากเกาะสีชังหรือเปล่า มาแล้วครับเรือเทียบท่าแล้วครับ ดูลักษณะก็น่าจะเหมือนเป็นนักท่องเที่ยว มาจากไหนอะครับ
มาจากเกาะสีชังค่ะ
ไปเที่ยวมาหรือว่า
เป็นคนเกาะสีชังค่ะ จะพาแฟนไปหาหมอ
เดิน
นะ
อ๋อเหรอครับ
นะ
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในเกาะลอยซีฟู้ดนะฮะ ก็มีห้องน้ำบริการด้วย เป็นที่นั่งพักคอยนะครับบริเวณนี้ ระหว่างรอเรือนะครับก็สามารถมานั่งหลบแดดหลบร้อนกันตรงนี้ได้ มีห้องน้ำบริการ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นท่าเรือสปีดโบ๊ทนะครับเหมาลำพันห้าครับนั่งได้ไม่เกินแปดคน ใช้เวลาประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีครับไปพันห้าถ้าจะกลับก็อีกพันห้าครับ ก็ประมาณคนละสองร้อยบาทไม่ถึงสองร้อยดีด้วยซ้ำก็ถือว่าโอเคนะครับถ้ามากันหลายคนเนี่ยแต่ว่าถ้ามาสักสี่คนก็ ว่ากันไปครับ หรือคนเดียวพันห้าอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วครับเหลือประมาณไม่เกินสิบนาที เราไปลงเรือกันดีกว่าครับ
ลงได้เลยค่ะ
ไปครับลง
ที่ขยายก็คือ
ใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อย เก้าโมงหนึ่งนาทีครับเรือเคลื่อนตัวออกจากท่าแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที เราก็มาถึงท่าเรือเกาะสีชังแล้วครับ ฮัลโหลเกาะสีชัง เกาะเชือกเกาะเชือกเลย
ใครมาทำดอกไม้ว่าเห็นดอกไม้แล้ว ฮะ
นี่ครับเรือที่เรามาเมื่อกี้นี้ แหมนั่งเรือแป๊บเดียวเมาบกซะแล้ว เดินเป๋เลยหาเช่ามอไซค์ก่อนเลยอันดับแรก เดินออกมาก็จะมาเจอจุดเช่ามอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
มอไซค์เช่าไหมคะ น้ำมันฟรีนะจ๊ะ
จ่ายตังค์แล้วก็ตอน
ใช่ค่ะเย็นเอารถมาคืน
คืนคืน ไม่ไม่ต้องเติมน้ำมันอะไร
ไม่ต้องค่ะ น้ำมันหนูเติมให้พี่แล้ว
จ่ายแค่นี้ฮะสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
โอ้ยต้นไม้ตรงนี้สวยนะครึ้มเลยอ่ะ ถ้าหิวก็แวะร้านอาหารตามสั่งกันได้เลยนะครับ ไปครับหาดถ้ำพังครับ ไปกันต่อ การเดินทางบนเกาะไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจน แล้วก็ถนนไม่ได้ชันหรือลำบากอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้เป็นหาดอะไรนะครับ
เป็นหาดถ้ำพังค่ะ
ตรงนี้เป็นหาดถ้ำพังมีครับ
แล้วถ้ำทะลุไปด้านโน้นฝั่ง
อ๋อครับ
ทาง
ตรงจุดนี้คือหาดถ้ำพังนะครับ หาดทรายสวยเลยแหละ แต่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีเก้าอี้ผ้าใบ เตียงผ้าใบให้นั่ง ห้องน้ำสะอาด ออกจากหาดถ้ำพังเราก็จะไปที่จุดถ่ายรูปยอดนิยมนะครับ ก็คือถ้ำทะลุนั่นเอง จอดมอไซค์ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ ลงมา อ๋อ ตรงนี้ทางลงถ้ำทะลุ ทางลงถ้ำทะลุนะครับ มันจะต้องค่อยๆเดินไต่ลงไปนะฮะ ลัดเลาะไปตามช่องนะ เนี่ยดูสิ ไม่ยากหรอกมั้ง บันไดเขาค่อนข้างสูงนะครับ
โอ้โหค่อยมาถ่าย ถ่ายไอ้เนี่ยร้องเพลง
นี่เข้าถ้ำแล้ว ลอดลอดถ้ำทะลุนี่มา นี่ครับเข้ามา เดี๋ยวไปทางขวานี่ ระวังเข่า ตรงนี้แหละคือ จุดไฮไลท์อันนี้มีคนเขาถ่ายอยู่ เราเดินลงมาจากข้างบนนู้นนะฮะ อยากให้ดูถ้ำจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวน้าตึ๋งจะลงไป ถ่ายตรงจุดถ้ำทะลุนะข้างล่างนั่นเดินต่อลงไป หินนี่คนเดินขึ้นเดินลงจนเป็นมันแผลบเลยนะฮะ เข้าใจว่าคงจะลื่นอยู่ จับกันให้มั่น มาถึงลงมาถึงตรง ใกล้ถึงจุดที่ถ่ายรูปแล้วฮะตรงนี้มายืนกันโดยมากเขานิยมยืนกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายภาพลงไป มันน่าหวาดเสียวนะตรงเนี้ยถ้าใครตกลงไปนี่ เรื่องใหญ่เลย จุดถ้ำทะลุนี่ถือว่ามีมีบริเวณให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับจริงๆแล้วเขาทำไว้จุดไว้ให้ถ่ายเยอะเลยครับ แต่ยอดนิยมก็คือลงไปตรงนั้นนะฮะตรงที่เป็นช่องทะลุออกไปครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย รอบๆบริเวณเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเขาจัดไว้สวยเลยนะครับสาวๆที่เอาเสื้อผ้ามานะเขามีให้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะเนี่ย สะดวกมากเลย
ออกจากจุดถ่ายรูปยอดฮิตที่ถ้ำทะลุน้าตึ๋งก็มาแวะที่สะพานอัสดาง กะว่าจะมาเก็บบรรยากาศสวยๆซะหน่อย แต่สู้แดดไม่ไหวจริงๆ ประกอบกับหิวด้วย ก็เลยย้อนกลับไปที่ตัวตลาดเพื่อหาอะไรกิน แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับ อันที่จริงบนเกาะสีชังมีที่เที่ยวที่ถ่ายรูปเยอะมากนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวแบบ one day trip ได้เลย เพราะเรือจะออกจากเกาะเที่ยวสุดท้ายคือหกโมงเย็น แต่เอาจริงๆแล้วน้าตึ๋งว่าวันเดียวเที่ยวไม่พอหรอกครับ
ตรงไหนนั่งที่ขายตั๋ว
นู่นค่ะริมนู้นเลยค่ะ
ดูเวลา ซื้อตั๋วกลับนะฮะเรือรอบนี้บ่ายสองนะฮะมีเวลาอีกสิบนาที ซื้อตั๋วตรงนี้นะ ป่ะเราลงเรือกลับฝั่งศรีราชากันนะครับ เดินทางกลับฝั่งศรีราชาแล้วครับ อ่า กลับถึงฝั่งแล้วครับ บนเกาะสีชังยังมีจุดน่าเที่ยวเยอะแยะมากมายหลายจุดนะครับ คลิปนี้ลากันไปด้วย เกาะสีชังถ้ำทะลุนะครับ วันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของน้าตึ๋งไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าพาไปเที่ยวไหน พาไปกินอะไร ติดตามน้าตึ๋งกันนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่ะเขามาตรวจตั๋วพอดี นี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คิดว่าเป็นคนจีน อ้าวเหรอจะพูดไทยได้
อ๋อแต่มาอยู่นานแล้ว
บ้านเกาะขามใหญ่ น่าเที่ยวเหมือนกันนะครับที่นี่ โอ้โห น่ารักมากเลย สีสวยอ่ะ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ค่ะ